เอาละครับวันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานนุนิว First Press and Showcase Day
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับข้างบนด้วย
จากในใจเมื่อไรที่ฉันได้ให้เธออย่ากังวลไม่ต้องคิดมากกับฉันเลยบอกได้เลยเมื่อไรก็ตามที่ต้องการฉันนะ ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอความรักฉันเป็นของเธอ แต่งให้ใจเธอนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอเป็นที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักกันไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ รักฉันยินดีจะรอแค่คิดถึงก็รักก็พอ I'll be there for you ที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักกันไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ แค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากไม่ได้หวังอะไรมากมาย
กรี๊ดออกมาฮะ ปล่อยออกมา อย่าอัดอั้นไว้ ปล่อยออกมาให้กับนุนิว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆของคุณอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันฮะ
ครับ พี่นุ้ยบอกว่ากรี๊ดออกมาได้เลยใช่ไหม
ใช่
อยากกรี๊ดด้วย <laughs> เพราะว่าตื่นเต้นมาก
วันนี้แฟนๆเยอะมากจริงๆนุนิว
ใช่ครับ เยอะมากๆเลยก่อนอื่นก็สวัสดีนานานุโซนโซนหมามิซันชายทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ท่านลูกค้าแบรนด์ต่างๆด้วยครับรวมถึงพี่แอมด้วยพี่ออฟด้วยครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆชาวดูมันดิของเรานะครับ และป้ามาก็มาด้วยครับ
กรี๊ดฮะกรี๊ดเลย เต็มที่ นุนิว
ครับ
คือแฟนคลับกรี๊ดแบบพี่รู้อยู่แล้วให้สื่อมวลชนกรี๊ดดูไหม
จริงๆเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนผมได้ยินพี่นุ้ยขอเสียงที่ร้องเพลงกันใช่ไหมครับแล้วขอเสียงกรี๊ดผมได้ยินแวบๆแต่ว่าพอถึงแฟนๆกรี๊ดก็เฮ้ยขึ้นมาแต่พอพี่ๆสื่อมวลชนปุ๊บก็ได้ยินเสียงแว่วๆมา
ใช่ ใช่ อุ้ยไม่จริงไม่แววไม่จริงสื่อมวลชนกรี๊ดดังมากไม่เชื่อลอง test ดูนะโอเคนะลองดูนะสื่อมวลชนฮะขอเสียงกรี๊ดให้กับนุนิวฮะ
test ได้เลยครับ
สื่อมวลชนเริ่มเกลียดพี่แล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะเป็นยังไงบ้างนุนิววันนี้มาร้องเพลงเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรก debut stage เนาะ
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกสำหรับเพลงหมอนอิงเลยครับหมอนอิงน้องหมอนอิงที่ได้ร้องสดๆให้ทุกคนฟังกับ เบอร์วงดนตรีแบนด์ด้วยครับซึ่งแบบเมื่อกี้ตื่นเต้นมากๆอาจจะมีสั่นๆไปบ้าง
อุ้ยดี ดีชอบไหมครับทุกคน
ถูกติ๊กตอกติ๊กตอก
ชอบไหมจ๊ะ ชอบทุกคนโอเคหมดเลยเพราะมาก
ครับ
ๆเพราะมากๆจริงๆนะฮะอ่ะปรบมือแซ่บปรบมือหน่อยสิ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ มีซิงเกิลเป็นของตัวเองไม่ใช่แค่เป็นศิลปินเต็มตัวเท่านั้นแต่นี่คือการเปิดตัวเป็นศิลปินคนแรกของค่าย DMD Music ด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจที่เพราะว่าเราก็อยู่กับดูมันดิมาก็ประมาณ2ปีกว่าๆแล้วครับแล้วแบบผมมาชอบร้องเพลงมาตั้งนานแล้วด้วยซึ่งเราก็มีการร้องเพลงมากับดูมันดิมาค่อนข้างหลายเพลงแล้วแหละครับแต่ว่าในวันนี้เราได้ ค่ายของเราได้เปิดตัวเป็นค่าย DMD Music เป็นค่ายเพลงแล้วผมก็ได้รับเกียรติให้เป็นคนที่มีซิงเกิลเป็นเพลงแรกแล้วกันครับก็แบบรู้สึกดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยครับ
ปรบมือกับพี่ออฟด้วยได้ไหมฮะทุกคน อ๋อ ในชีวิตเลยเพราะอะไรฮะ
ครับก็ จริงๆน้องหมอนอิงเนี่ยผมชอบตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วครับจริงๆกว่าจะได้ชื่อเพลงก็คิดกับพี่แอมกับพี่ออฟกันนานพอสมควรครับจนได้ไปเป็นน้องหมอนอิงครับซึ่ง หมอนอิงเนี่ยจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์เพลงตั้งแต่ตอนแรกก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่า keyword ของน้องก็คือเป็นให้ได้ทุกอย่างครับซึ่งเรารู้สึกว่า ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะทางที่แฟนๆเคยบอกว่าเหมือนเราเป็นได้หลายลุคมากๆเลยครับไม่ว่าจะทั้งหล่อสวยเท่น่ารักเซ็กซี่ใดๆก็ตามเราก็พร้อมจะเป็นให้ทุกคนได้ทุกอย่างเลยเป็นได้ทุกลุคเลยครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเพลงนี้เนี่ยเหมือนเป็นเพลงที่
อ่า อ่า
เข้าถึงง่ายมากๆและความหมายน้องดีมากๆครับเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่บริสุทธิ์ที่มีมอบให้กับทุกคนครับซึ่งก็คือความรักเหมือนความรักที่ผมมอบให้แฟนๆครับทุกๆคนเลย ทั้งๆที่ผมก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่ารักที่ผมมอบให้ไปเนี่ย ก็มีส่วนที่ทุกคนมอบกลับมาให้ด้วยแต่ก็มีส่วนที่อาจจะไม่ได้มอบกลับมาให้ด้วยครับก็ตรงกับเพลงเลยเหมือนกันครับ
อ๋อ ก็คือมีความหมายที่ดีมากๆเลย ซึ่งตอนนี้แฟนๆที่ฟังนุนิวพูดอยู่ก็คือถือโทรศัพท์มือสั่นไปหมดแล้วซาบซึ้ง น้ำตาคลอ
ครับ น้ำตาคลอเลยเหรอ
น้ำตาคลอ ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โห
ดูสิเห็นไหมฮะนี่โดยเฉพาะแถวหน้าตรงเนี้ยนะ
นี่ ปาดน้ำตาเลยนะครับเมื่อกี้
ปาดน้ำตาเลยอ่ะ
คุยกับพี่ออฟไปแล้วครับว่าจริงๆเริ่ม plan กันมาคร่าวๆบ้างแล้วแหละครับว่าจะมีซิงเกิล2ซิงเกิล3ปล่อยช่วงประมาณไหนครับใช่ครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมานิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้ก็จริงจังกับน้องหมอนอิงอยู่ครับใช่ก็อยากจะส่งน้องไปให้ไกลๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ่า
ยังไงก็คิดว่า ยังไงก็มีอยู่แล้วครับซิงเกิลต่อๆไปมีแน่นอนครับเพราะว่าผมก็คงไม่ได้มีแค่เพลงเดียว <laughs> ใช่ส่วนเรื่องของอัลบั้มครับก็ อาจจะมีซิงเกิลสัก4หรือ5เพลงครับถึงจะเริ่มทำเป็นอัลบั้มแล้วก็ในอัลบั้มก็จะมีการ
อ่า
เพิ่มเพลงที่ไม่ได้ปล่อยเป็นซิงเกิลเข้าไปด้วยครับแล้วเราก็จะทำเป็นเล่มอัลบั้มเลย
อ่า
คิดว่ามีครับ
เขา plan ไว้แล้วฮะเขาตั้งใจ plan ไว้แล้วเขาชอบร้องเพลงฮะไม่ได้มีเพลงเดียวแน่นอนนะฮะนุนิวมีประมาณหมื่นกว่าเพลงที่เตรียม
ครับ โอ้โห หมื่นกว่าเพลงนี่ก็
หมื่นกว่าเพลงนั่นหมายความว่าพี่จะต้องมาเปิดตัวทุกๆเพลง
อีกหมื่นเพลง
อีกหมื่นครั้ง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ10,000 ปี
อ้าวแต่นี่ออฟเขายิ้มอยู่นะเป็นไปได้นะ
หมื่นปี
เจ้าของค่ายเขายิ้มอยู่นะเขากลั้วหัวเราะอยู่นะคุณ
ครับหมื่นเพลงไหมครับพี่อ๊อฟ ถ้าอยู่ถึงก็จะทำครับ
ถึงถึงเลือกเพลงเพลงนี้ให้กับนุนิวฮะ
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้ทำยากมากนะคะก็ถามคุณออฟได้ว่าคุยกันมาหลายเดือนเลยค่ะ เพราะว่า ความกดดันที่เราสร้างเอง เพราะว่า นุนิวเนี่ยเราทำงานด้วยกันมาหลายเพลงแล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยว่าน้องร้องเพลงได้หลายแบบมาก คือเอาที่แอมทำคนเดียวก็ประมาณ7เพลงแล้วที่ผ่านมานะคะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้มันพิเศษ เพราะว่าจริงๆในเพลงในซีรีส์ก็มีหลายๆเพลงที่เป็นที่รู้จักแล้วก็ คือน้องไม่เคยร้องเพลงไหนไม่เพราะในความคิดเรา
ฮะ
ทีนี้ค่ะก็คือ <laughs> สมมุติว่าถ้าจะเป็นซิงเกิลปุ๊บ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกับเป็นเพลงซีรีส์ให้คนรู้สึกได้ว่าอันนี้มันคือเป็นซิงเกิลแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ทำการบ้านแบบเยอะมากว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่าง แต่ในความแตกต่างนั้นมันก็เรามองว่าถ้ามันฉีกมากเกินไป มันก็อาจจะช็อกคนดูที่เขาชอบนุนิวอยู่แล้วนิดนึงค่ะ
อ่า
มันก็เลยต้องหาจุดตรงกลางให้ได้ว่าอะไรที่พูดถึงนุนิวแล้วคนนึกถึงอะไร แล้วเราก็เอาตรงนั้นน่ะมาเป็นเพลงค่ะ
มาทำเพลงนี้
ใช่
เห็นไหมฮะฟังแล้วไม่แปลกใจเลยทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงทำเพลงไหนก็ดังไปหมดเลย นึกออกไหมฮะเพราะเขาวางแผนเขาตีโจทย์แตกจริง
พี่แอมละเอียดมากๆครับพี่หนุ้ย
ๆใช่ไหม
ก็เลยรอนานหน่อยนุนิว
ใช่ครับ
พี่แอมงานเยอะพี่แอมงานเยอะงาน
แต่พี่แอมงานรัดตัวมากๆครับ
ใช่พี่แอมเจอนุนิวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เห็นพัฒนาการอะไรของน้องคนนี้บ้างฮะ
<laughs> ค่ะ พัฒนาการที่เห็นชัดสุดคือเดี๋ยวนี้คุยเก่งแล้วค่ะ ตอนแรกคือขี้อายมากๆ แล้วก็แบบครั้งแรกจำได้เลยค่ะ ที่ได้คุยกับนุนิวครั้งแรกคือเป็นซูมตอนนั้นเป็นช่วงโควิดค่ะ
ฮะ
ก็คือตอนนั้นยังไม่มี เรื่องนิ่งเฮียเนี่ยยังไม่เสร็จ เขากำลังถ่ายทำกันอยู่ค่ะ แล้วก็คุยกับพี่ออฟว่า จะมีน้องคนนึงที่เป็นนักแสดงนำในเรื่องค่ะ ก็คือเขาร้องเพลงพอได้นะพี่แอมเคยแอบได้ยินเขาร้องแบบเดินไปเดินมาร้อง เราก็แบบขอฟังหน่อย แล้วก็ซูมกันค่ะ แล้วก็พอเขาซูมเสร็จปุ๊บอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าคุณออฟคะอันนี้ไม่เรียกว่าพอร้องได้ ก็คือร้องเก่งมาก แล้วก็เหมือนเขาแค่อายๆเฉยๆเลยค่ะ แต่ว่าทุกโน้ตที่เขาร้องออกมามันเป๊ะๆๆๆแล้วก็เสียงเขาอะมีเอกลักษณ์มากๆ ใช่ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราควรจะ treat เขาแบบนักร้องเลย ใช่ทีนี้ก็คือคุณออฟก็เห็นด้วยว่าอย่างซีรีส์เรื่องแรกตอนแรกแบบเหมือนจะต้องเอานักร้องมาหลายๆคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องแล้วให้นุนิวร้องไปเลยทั้งอัลบั้ม
คนเดียวจบเลย
ใช่ค่ะ
จบเลย
ใช่แล้วก็ร้องทุกเพลงออกมาก็เพราะหมดเลยก็คือไม่เคยรู้สึกแบบผิดหวังในตัวนุนิวเพราะว่าสมมติว่าเราคิดไว้ในหัวว่าอยากให้เพลงมันออกมาแบบเป็นแบบไหนเงี้ยเขาก็คือทำได้ดีแล้วก็ คือดีแล้วบวก อะไรบางอย่างเข้าไปให้ทุกเพลงค่ะ
มากกว่าที่พี่แอมคิดไว้เขาจะทำให้เราเสมอ
ใช่เขาจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็แบบคือเสียงเขามันพิเศษมากๆค่ะมันก็เลยทำให้ทุกเพลงมันดูแพงค่ะ
อ๋อ ชอบคำนี้นุนิวร้องแล้วทำให้เพลงดูแพ
ใช่ แพ
ง
ง
อ๋อชอบนะชอบคำนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหม ส่งเสียงกรี๊ดอีกสักครั้งได้ไหมฮะ นี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ ผู้อยู่เบื้องหลัง ทุกอย่างเลย ไปไหนพี่แอมไปไหนล่ะ
ไปไหน
พี่แอมไปไหน
โอเค
จะได้คุยกันแบบใกล้ชิดขึ้นใช่ไหมฮะ คุณออฟยังไงบ้างฮะเนี่ยวันนี้เปิดตัวเขาเรียกว่าเปิดตัวค่ายด้วย
ครับผม
เปิดตัวศิลปินแรกของเราด้วย
ครับจริงๆวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวศิลปินคนแรกมากกว่าว่าเปิดตัวค่ายเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะขอเปิดตัวน้องๆให้ครบแล้วเดี๋ยวจะเปิดอีกรอบหนึ่งแบบ
ให้ครบเลยนะ
outdoor นะฮะ
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องโอเคไหมฮะ
แต่
ชูนิ้วแล้วทุกคนชูนิ้วโอเคหมดแล้ว
ว่า วันนี้เลยแบบว่า ขออนุญาตแบบเปิดตัวน้องนุ่นอย่างเป็นทางการก่อน
หนูนิวก่อนนะเปิดตัวหนูนิวครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ โอ้จริงๆก็เป็นงานที่ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเหมือนเป็นก้าวแรกครับของจริงๆของทาง DMD Music ด้วยแหละในการทำเพลงแรกอย่างเป็นทางการและที่สำคัญก็คือ หนูนิวด้วยครับก็คือเป็นก้าวแรกของน้องจริงๆจริงๆเราเห็นแววเขามาแบบนานมากๆแล้วเราก็แบบรอคอยวันนี้วันที่เราจะทำเพลงจริงๆจังให้เขาครับแล้วพอวันนี้มาถึงก็เป็นอะไรที่เราแบบ คุยกันตลอดเนาะว่าทำอะไรยังไงดีจะจัดงานยังไงทำเพลงยังไงคือทุกอย่างมันเป็นกระบวนการที่เราเองก็ ให้เกียรติน้องมากๆเหมือนกันเราต่างคนต่างแบบคุยกันตลอดว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาครับพอถึงวันนี้เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจที่แบบแฟนๆให้กำลังใจน้องเยอะมากแล้วก็กระแสเพลงดีมากเลยครับ
ใช่กระแสดีมากๆแฟนๆ
มากกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร แต่ทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลงจากที่เธอรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
หลังปล่อยซิงเกิล2จะย้อมผมไปเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะไปทำตอนคอนเสิร์ตคู่กับเฮียก็ได้ ใช่ทุกคนก็รอดูเลยครับแต่คิดว่าเดี๋ยวต้องย้อมแน่นอน อยากย้อมอยู่แล้ว สีไหนสีไหนสีอะไรนะสีไหนก็รัก ได้เหมือนกัน ครับผมก็เพลงแรกจบไปแล้วนะครับเมื่อกี้และต่อไปก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ผมเคยไปร้องที่แฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศครับแต่ว่า หูนี่คือรู้เหรอครับว่าเพลงไหน <laughs> ไม่รู้ ครับก็แต่ตอนนั้นร้องกับพี่ๆหลายคน วันนี้ก็ อยากจะมาร้องคนเดียวครับ นั่นก็คือเพลง I Like Me Better ครับ
To be young and in love in New York City. To not know who I am, but to know that I'm good long as you're here with me. Morning into morning coffee, burning through the hours talking. Damn, I like me better when I'm with you. เป็นให้ใจเท่านั้นที่เธอต้องการทำไมเธอนั้นเธอเป็นเธอ ขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมายคำว่าคนรักยังไงแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
เยิบเยิบเยิบทุกคนเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ฝากน้องหมอนอิงด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับตรงนี้อาจจะเข้ายากหน่อยนิดนึงขอบคุณนะครับ จ้า ไว้ถ้ามีซิงเกิลต่อไปก็ต้องฟังด้วยนะ